ค่ะวันนี้เราจะพามาไหว้พระนะคะ ที่วัดป่าภูผาสูง
ความอุบาสกทั้งหลาย
มาชมความสวยงามใน
ในฟาร์ม ผู้ให้ของเจริญ
โบสถ์
หรือถวายภาชนะที่ชื่นชอบใจ เอตทัคคะในทางพระพุทธศาสนา มวลอุบาสก เสนอ ตอนที่เจ็ดเรื่อง อุคตะคหบดี เอตทัคคะในทาง พุทธภิกษุสงฆ์ สิ่งแวดล้อมเสด็จเที่ยวจาริกเทศนาสั่งสอนเวไนยสัตว์ไปตามคามนิคม เศรษฐี อุทยานชื่อนันทราวนะ ในนั้น อุคตเศรษฐี ได้ทรง พิญญาหก ภิกษุรูปนั้นมีศีล ภิกษุรูปนั้นทุศีล แม้จะได้ยินมาอย่างนี้ และตนเองก็ทราบดีมาก่อนแล้ว แต่ท่านก็ยังขวนขวาย ถวายไทยธรรมด้วยจิตประกอบด้วยศรัทธาสม่ำเสมอ ในภิกษุเหล่านั้น ด้วยคุณธรรมประจำจิตของอุคตเศรษฐีดังกล่าวนี้ พระบรมศาสดา ขณะที่ประทับณพระเชตวันมหาวิหาร ได้ทรงสถาปนาอุคตเศรษฐีไว้ใน
ค่ะเชิญค่ะ ค่ะเราขึ้นเอ่อเราขึ้นไปกราบพระข้างบนแล้วเราออกทางนู้นนะคะแล้วเดี๋ยวออกมาแล้วเราเข้าไปในเจดีย์ทางนู้นค่ะ ค่ะ ถ้ามากราบองค์หลวงปู่นะคะ ขอพรเรื่องสุขภาพค่ะ เป็นพร มงคลเป็นมงคลกับตัวเราเองสวดมนต์เลยนะคะ เป็นบุญค่ะ
ขอบคุณครับ
สาธุค่ะ ถ้านั่งไม่ได้ให้ใช้เก้าอี้นะคะ
เอตทัคคะในทางพระพุทธศาสนาอยู่ในฆราวาสวิสัย ผู้มีศรัทธาเลื่อมใส ในการบำรุงอุปการะ เอตทัคคะในทางพระพุทธศาสนา หมวดอุบาสก เสนอ ตอนที่แปด บาสก เอตทัคคะในความ ผู้มีจิตศรัทธาไม่หวั่นไหว ประทับยืนที่ประตูบ้านของเขา เมื่อเขาแลเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วคิดว่า การที่พระสมณโคดมผู้เสด็จอุบัติในตระกูลกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ของชาวโลกทั้งหลาย พระองค์เสด็จมาถึงประตูเรือนของเราแล้ว ก็ทรงนิ่งเฉยอยู่ ก็เห็นเราไม่สมควรเป็นอย่างยิ่ง เมื่อคิดดังนี้แล้วก็รีบลุกขึ้นแล้วเดินกลับไปหน้าพระบาท พระบาทพระหัตถ์แล้ว อาราธนาได้เสด็จเข้าไปประทับอยู่ในเรือนของตน แล้วถวายภัตตาหารอันประณีตแด่พระพุทธองค์ ครั้นเสร็จภัตกิจแล้ว พระบรมศาสดาทรงแสดงพระธรรมเทศนาตามอนุรูปแก่อุปนิสัย เทศนาแล้ว ส่วนพระบรมศาสดา ก็เสด็จจากพระเชตวันเข้าไปร่วม
มองไม่เห็น
ครับ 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 มันเป็นอะไรครับ อ๋อ ต้อง มีมีบัตรกับอะไรครับ